พวกแกกล้าดียังไงเธอเอากระดาษมาติดรถท่านประธาน
เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมถึงมีกระดาษติดเต็มรถฉันเลย
ไม่มีอะไรค่ะท่านประธาน
เอ่อคือว่า
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะเฟิร์สเขาคงอยากจะขอโทษที่คนงานเอากระดาษมาติดรถของคุณแนนนะคะ
แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าคนงานประท้วงฉันเรื่องอะไร
เรื่องกินข้าวไม่อิ่มค่ะ
แค่กินข้าวไม่อิ่มเนี่ยนะคะ
แต่คุณแนนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเองค่ะ
งั้นฉันฝากด้วยนะคะ
ค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ตามฉันมานี่มันเรื่องอะไรกัน หักค่าข้าวไม่เห็นหัวคนงาน หักไปได้ยังไงตั้งสองพัน เอาค่าข้าวเราคืนมา มันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทของเรากันแน่
กระดาษอยู่ไหน
ผมน่าจะทำหล่นระหว่างทางครับ
โกหกแกจงใจทิ้งหลักฐานใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำนะครับ
แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกเป็นคนปล่อยข่าวหาว่าฉันโกงเงินคนงานหัวละสองพันถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งเรื่องนี้และไม่ทำตามที่ฉันบอกญาติพี่น้องของแกที่อยู่ในไซต์งานนี้ได้เดือดร้อนแน่ไปเอาเอกสารมาทำลายทิ้งซะ
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดญาติพี่น้องของเฮาก็สิเดือดร้อน
ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกคุณเดือดร้อนอีกแล้วค่ะ
ท่านประธานครับ
ฉันรู้เรื่องหมดแล้วค่ะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ปล่อยให้พวกคุณโดนรังแกแบบนี้ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองค่ะ คุณช่วยเอากระดาษพวกนี้ ไปติดไว้ที่รถของฉันเหมือนเดิมได้ไหมคะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันจะช่วยพวกคุณเอง
นี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อวานเพิ่งแกะไปเองแท้ๆ ถ้าฉันรู้ว่าใครเป็นคนทำนะ ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ฉันเป็นคนทำเองค่ะ
ท่านประธาน
คุณจะจัดการฉันยังไงเหรอคะ จะข่มขู่ฉัน จะหักเงินเดือนฉัน หรือจะรังแกญาติพี่น้องของฉัน เหมือนที่คุณทำกับคุณเฟิร์สหรือเปล่า
ท่านประธานพูดเรื่องอะไรเหรอคะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยค่ะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ แล้วฉันก็ไม่กล่าวหาใคร โดยไม่มีหลักฐาน ฉันให้แผนกบัญชี ตรวจสอบงบประมาณของไซต์งานนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่จริง
จริงค่ะ และแผนกบัญชียังพบว่า งบประมาณของไซต์งานนี้ ถูกเบิกไปใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์หลายรายการ และที่น่าสนใจ คือเราไม่พบ เงินที่คุณหักจากคนงานไปแม้แต่บาทเดียว
ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน ฉันจะเอาเงินไปคืนคนงานทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
เงินน่ะ คืนได้ค่ะ แต่ความรู้สึก ของคนที่โดนคุณกดขี่ คุณจะคืนให้พวกเขายังไงคะ คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าเงินที่คุณเอาไป ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ ต้องแลกมาด้วยความลำบากของพวกเขา ภายในวันนี้ คุณต้องหาเงินมาคืนพวกเขาให้ครบ และคุณต้องขอโทษคนงานทุกคนด้วยตัวเอง ทีละคน
ท่านประธานคะ
ถ้าเงินไม่ครบแม้แต่บาทเดียว หรือคำขอโทษของคุณ มันไม่จริงใจพอ ฉันจะส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจ และเราก็เตรียมตัวเจอกันที่ศาลได้เลย